ตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมกันนะครับ เพื่อที่จะเดินขึ้นไปแล้วนะครับ เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ กรุ๊ปแรกนู้นก็ เดินนำหน้าไปก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น กรุ๊ปของผมละ ยังไม่เดินนะครับ ไม่รู้รออะไรกันอยู่ ไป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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีโคลนอ่ะ แบบนี้ไม่ชิลนะ ตอนนี้ก็เริ่มเดินเซาะไปตามไหล่เขานะครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นเป็ดนะฮะ เป็นมิตรกับคนมากเลยครับตำแหน่งที่ผมยืน โอ้โห เละเทะนะครับนี้ โคลนนะครับ แต่ดีที่ฝนหยุดตกไปแล้วนะฮะทำให้ไม่ต้องตัวเปียกเท่าไหร่ ขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า แค่เริ่มเดินก็เละแล้วนะครับ จนกว่าจะถึง ที่หมาย ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่า นานเท่าไหร่นะ และนี่ก็คือสภาพนะฮะ เราจะต้องเดินฝ่ามา ท่องเที่ยวหรือว่า เป็นผู้ประสบภัยนะครับ ลูกหาบครับ ที่แบกของ นี่คือเหล่าบรรดาผู้ประสบภัยนะครับ น้ำท่วม
เราน่าจะมีป๋องพกมาด้วยนะ
ถึงจะเละโคลนยังไงก็ตาม แต่รูปสวยๆต้องมีครับ จะเห็นได้ว่าเหล่าผู้ประสบภัย เหล่านักท่องเที่ยวของเรา ยังคงถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆตลอดทางนะครับ โคลนทั้งนั้น
จนถึงข้ามนู้นนะ
ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่น
กูเนี่ยจะลื่น
เป็นทริป การ เดินทางที่เละ นะครับ ตลอดเส้นทางที่เดินจะมีโคลนและฝนตกเป็นช่วงๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดิน เสาะตาม ทางไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยก็พัก พักเสร็จก็เดินต่อ กระท่อมทางขวามือก็คือเซเว่นดอยครับมีเครื่องดื่มต่างๆ
ช่วงนี้ เราจะเดินชิวขึ้นนะ
ขนมและอาหารครับ
ทางไม่ค่อยมีคน
หิวเมื่อไหร่ก็จัดไปเซเว่นดอย
ค่อนข้างสวยทีเดียวนะ สวยสวย
อุ้มผางแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นอำเภอที่ห่างไกล แต่เปรียบเสมือนเมืองหลวงของนักเดินป่าเดินเขากันเลยทีเดียว ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างดอยหัวหมด ถ้ำตะโคบิ น้ำตกทีลอเล น้ำตกเลตองคุ รวมไปถึงน้ำตกเปรโต๊ะลอซู น้ำตกรูปหัวใจอันเลื่องชื่อ ซึ่งเป็นจุดหมายของเรา บ้านใครวะน่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพที่ระทึกทั้งสองรูปนะครับ เมื่อกี้ เราก็ได้พัก กินข้าวเที่ยง สัก15 นาทีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ไปต่อนะฮะ ยังไม่ได้เริ่มขึ้นเขานะครับ
ยัง
ก็เดินไปเรื่อยๆขึ้นเขาก็ประมาณตรงนู้นนะ ตรงนี้ก็เดินไปก่อน ทางก็ค่อนข้างที่จะเละๆนะครับ ตามที่เห็น
นู่นนะครับ30,000ครับเห็นไหมครับ30,000
นู่นนะคือเมฆบังอยู่นะมองไม่เห็นเมฆฝนบังอยู่ เราจะเริ่มเดินก็คือข้างหน้านู่นนะ เอาครับสาวๆเป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ
สบายดีนะครับ
ชิวๆค่ะ
วิ่งเทรลอเมริกา คนนี้ไหม
ไม่ใช่
อ๋ออีกคนหนึ่ง
คนไหนอ๋ออีกคนนึงคนนั้นน่าจะถึง
คนนั้นเขาถึงยอดไปแล้วพี่
ไป
ยอด
อ๋อคนนู้นน่าจะอยู่ตรงนู้นแล้วนะ
ถึงแคมป์แล้วมั้ง
ไปน้ำตกแล้วตอนนี้
ไม่เจอเลย
บริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ
พี่มีช่องปะคะเนี่ยทำช่องเหรอ
ใช่ครับ
ช่องอะไรอะคะ
หนีเที่ยว
หนีเที่ยว
ครับผม
YouTube เหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยวส่งไปในกลุ่ม
ทุ่งข้าวโพดเขียวขจี
โอ้โหวิวสวยมากครับตรงนี้
จากจุดสตาร์ทที่หมู่บ้านกุยเลอตอไปถึงแคมป์ที่พักระยะทาง 4.8 กิโลเมตร จากแคมป์ที่พักถ้าจะไปน้ำตกเปโต๊ะลอซูก็ต้องเดินต่อขึ้นไปอีก 2 กิโลเมตร และจากแคมป์ถ้าจะขึ้นไปดอยมะม่วง30,000ก็เดินต่อไปอีก 7 กิโลเมตรนะครับ อันนี้โหดครับบอกเลย ถ้าใครจะไปดอย30,000เนี่ยต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างคือสตาร์ทดอยครับรองเท้าที่กันลื่นได้ดีมาก
เป้าหมายเราอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้โหข้างบนนู้น
ยอดฝ่ามือ ตอนนี้เราเดินมาไกลพอสมควร เริ่มจะเหนื่อยๆแล้วครับ แต่นี่ยังไม่ได้เริ่มขึ้นดอยนะครับ
ไม่รู้ถึงครึ่งทางยังนะ
ครึ่งทาง ยังไม่เดินขึ้นเขาเลยครับ
ยังไม่ได้เดินขึ้นเขา
ยังเป็นทางเรียบ ลุยโคลนอยู่
เราจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้จะไม่มีโคลนแล้วนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นไร่ข้าวโพด และจากนั้นก็จะเริ่มเดินเข้าป่ากันแล้วนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น ป่าไผ่นะครับ
ตอนนี้เราถึงจุดลงทะเบียนครับ ก็จะทำการลงทะเบียนที่นี่ก่อนที่จะเดินเข้าไปต่อครับ
น้ำตกปิตุโกร บ้านกุยเลอตอ ตำบลแม่จันอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก เดินอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ถึงแล้วตอนถึงแล้ว
ประมาณ20 นาที จะถึงตรงไหนก่อน
ก็ ตั้งแคมป์เสร็จแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ออกไป30,000
พรุ่งนี้เช้าก็เดินขึ้นไปต่อนั่นคือขึ้นของจริงแล้วนะ
ข้างหน้านู้นก็จะเริ่มขึ้นเขากันแล้ว จะไหวไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะไต่ระดับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เราจะไปถึงที่พักที่กางเต็นท์แล้วนะ แล้วก็เราจะไปพักกันตรงนั้น แล้วก็น่าจะพรุ่งนี้เช้าแหละ เราจะเดินไป ที่
ดอย30,000
ดอย30,000ผมรู้แล้วว่า skill ตอนที่แบกหนังสือไปโรงเรียนตอนเด็กๆนะ เอามาใช้ตอนนี้แหละ
มีปีศาจไหมเดินป่า
อะไรนะ
ปีศาจมีไหมเดินป่า
ปีศาจเหรอ ยังไม่เท่าไหร่
ปีศาจกำลังจะมาแล้วครับ
ปีศาจกม 35มาราธอนเหรอ
ยัง ใจเย็น
ก็คล้ายๆนะ แต่คนละแบบ
ตอนนี้เราใกล้จะถึงที่ แคมป์แล้วนะ เห็นเมื่อสักครู่ป้ายเขียนไว้ว่าใกล้จะถึงแล้ว ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ทางเดินก็จะเละๆนะ
น้ำดื่มโพการีอร่อยสดชื่นให้พลังงาน
ตอนนี้เราน่าจะ เดินมาถึงแคมป์แล้วนะ โอ้เหนื่อยใช้ได้ นี่ก็จะเป็นเต็นท์นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์ข้างหน้านู่นนะ ตอนนี้ก็กำลัง จัด เต็นท์อยู่นะฮะเปลเต็นท์ของพวกผมก็คือจะอยู่ตรงนี้นะก็จะมีของคนอื่นอีกข้างล่างนู่นนะ ตรงจุดนี้อากาศก็ เย็นระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เย็นมาก แต่ว่าหายใจนี่คือออกเป็นควันนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ ตั้งแคมป์นะข้างล่างก็จะเป็นเต็นท์ของ เพื่อนร่วมเดินทางข้างบนก็มีอีกนะ จุดนี้ก็คือ จะมีเต็นท์อยู่2นะฮะแล้วก็เปลอีก3ผู้ช่ำชองในเรื่องเงื่อนต่างๆประจำแก๊งเรานะฮะแล้วก็ผูกเข้าไปข้างในตรงนู้น
เดี๋ยวชั่วโมงครึ่ง5 โมงครึ่งนักเล็บแล้ว น่าจะได้แหละ
Okay.
แป๊บนึง กางเต็นท์เสร็จสักที นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ กำลังกางเต็นท์กันอยู่ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะครับ ที่เห็นไกลๆนู่นก็คือน้ำตกนะครับพิตุโกรนะฮะ นี่นะครับไป เราจะเดินลงไปข้างล่างนู่นนะ น้ำตกปิตุโกรหรือว่าเปรโตโรซูเราจะไปกันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่ไปดอย30,000แต่ตอนนี้ไปหาที่อาบน้ำก่อนครับ ตอนนี้เรา กำลังจะหาที่อาบน้ำกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาที่อื่นดีกว่าตรงนี้คนเยอะ แม่คุ้มค่าจริงๆที่เดินขึ้นมา อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองมาเองครับ เดี๋ยวเราจะทำอาหารกันตรงนี้นะครับ ทำพวกชาบูทำอะไรกินตรงนี้นะ แขวนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นเนื้อสเต็กแล้วก็เนื้อสไลด์ที่ซื้อมาจากโลตัส เมื่อวานนะฮะ
GoPro lah.
ผมพูดอะบอกอย่างนี้ละ
Oh,
ตอนนี้ก็กำลังเตรียม ทำอาหารนะฮะ เป็นชาบู เนื้อสไลด์มีย่างเนื้อย่างอะไรด้วยนะครับ อร่อยกันเลยทีเดียว นี่ ที่ย่างสเต็กนะครับ
การนั่งที่ ปากกานั่งพื้น
เป็นไงบ้างครับ รสชาติเป็นไงบ้าง
ชาบูมาล่า
ชาบูมาล่านะฮะ
เนื้อครับเต็ม
โอ้โห
ซ่อมไม่มีอะซ่อม
กินอะไรกัน
กินชาบูครับ ชาบูเนื้อสไลด์
ชาบูบนดอย
จ้า เติม
ภัตตาคารนั่งพื้น
เกลือจากฮิมาลัยนะฮะ
เสียดายมากนะ ใส่ถ้วยนี่นะ
เป็นไงครับ
ตัวใหญ่
เค็มครับผม อร่อย
ใส่เกลือก็เค็มดิ
เค็มกำลังดี โอเค
อันนั้นแน่นะ
ชาพีช รสชาติยังไงครับ
หอม ชาพีชหอมพีช
โอเค
กลืนผ่านคอไปแล้วแต่กลิ่นยังฟุ้งในจมูก
นี่
คนนอนบนเขา ไม่มีเลย ยังหายแย่
อื้อหือฟิน
ผมก็หนึ่ง
โอเคครับ ตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม 42 นาทีนะฮะ เราอยู่ภายในเต็นท์นะ คือเป็นสภาพในเต็นท์นะฮะ นอนตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะนอนแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า สำหรับวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเดินทางจากจุดสตาร์ทหมู่บ้านกุยเลอตอมายังจุดตั้งแคมป์ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเริ่มเดินขึ้นเขาแบบจริงจังกันแล้วนะครับ เราจะไปดอยมะม่วง30,000 ไปดูกันว่าบนนั้นมีมะม่วงหรือเปล่า